สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการแนวโน้มราคาทองคำ1นาที กับการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ สั้นง่ายเข้าใจได้ใน 1 นาทีครับ มาดูราคาทองคำจากการประกาศจากสมาคมค้าทองคำกันก่อนครับ 2 พฤศจิกายนประกาศมาแล้ว 1 ครั้งด้วยกัน ทองคำแท่ง 96.5% ขายออกบาทละ 28,250 บาท รับซื้อคืน 28,150 บาทครับ รูปพรรณ 28,750 บาท คือราคาขายออก ส่วนราคารับซื้อคืน 27,636 บาทด้วยกัน ในขณะที่ค่าเงินบาทล่าสุด 33 บาท 33 สตางค์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟราคากันด้วยครับ ในขณะที่ถ้ามาดูราคาทองรูปพรรณกันบ้างที่เป็นน้ำหนักอื่นๆ อย่างเช่นครึ่งสลึงตอนนี้ 4,031 บาทนะครับ 1 สลึง 7,563 บาท และ 2 สลึง 14,625 บาท ส่วนค่ากำเนิดนะ500 ถึง 1,000 แน่นอนครับ เพราะว่าจริงๆมันแล้วแต่แบบแล้วแต่ลาย อันนี้เราก็รู้กันดีอยู่เนาะ ในขณะที่ถ้ามาดูราคาทองรูปพรรณแบบเอากราฟราคามาดู ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับยังไม่ทะลุ 29,000 อันนี้ยังถูกอยู่ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน เพราะจริงๆเคยแพงไปถึง 31,000 เลยคุณผู้ชมนะฮะ ในขณะที่ข้างล่างเอง 25,000 คือจุดที่ต่ำที่สุดแสดงว่าตรงนี้คือกึ่งกลางกรอบ ถ้าเราร่วงลงมา จะซื้อหาไว้ใส่เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะรูปพรรณนะครับยังไม่ใช่ทองแท่งเพื่อการลงทุน ถ้าแท่งเพื่อการลงทุนตอนนี้ก็ขายออกบาทละ 28,240 บาทกับทองโลกนะครับ 1,791 บาทด้วยกันนะครับ ในขณะรับซื้อคืนเขารับกันอยู่ที่ 28,199 บาทนะครับ ทองคำแท่งเพื่อการลงทุนเนี่ยมันจะขั้นต่ำ5 บาทนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็มี 1 บาทแล้วคุณผู้ชมนะ แต่ว่าจะมีค่ากำเนิดแพงสักนิดหนึ่ง ในขณะที่ SPDR ครับวันนี้ขายลงนะฮะ979 ตันนะครับ ขายออกไปเนี่ยก็สถานการณ์ก็คือตลาดกำลังจับตาผลการประชุมนโยบายของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเป็นหลักครับ นั่นทำให้ตอนนี้เนี่ยถ้ากรอบค่าเงินบาทแล้วเนี่ยเมื่อคืนดอลลาร์ก็ผันผวนนะปรากฏว่าตอนนี้ 33 บาท 40 ตังค์คือแนวรับ 33 บาท 20 ตังค์คือแนวต้านสำหรับชุดนี้ครับ ในขณะที่ข่าวทองข่าวเดียวเลยนะครับ ทองที่ปรับตัวขึ้นมาหลังจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าแต่ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมาย เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็มองว่าจะมีการลด QE นั่นแหละ คุยกันอย่างภาษาชาวบ้านคือลดแล้วมันลดเท่าไหร่ล่ะ ลดขนาดไหน อันนี้ก็ต้องไปตามดูต่อ เพราะเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจฟื้นแล้วถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้นล่ะ สุดท้ายเองเขาเชื่อว่าจะต้องไปจับตาดูในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยว่าขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินสหรัฐแข็งอันนั้นทองร่วงแน่ๆครับ ในขณะที่ถ้ามาดูในส่วนของราคาทองคำก็ยังทำตัวเป็นรูปแบบที่ทะลุนะฮะตัวแนวต้านสำคัญที่ 1,800 ไปไม่ได้สำหรับภาพในรายชั่วโมงนะฮะทีนี้กรอบ trading 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ดูภาพที่ค่อนข้างจะ smooth หรือช้านิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าเขาเล่นเป็นรอบเป็นรอบอยู่ เปลี่ยนสีสักนิดนึงเพื่อความเข้าใจเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นรอบแบบนี้รอบแบบนี้นะการหลุดลงมาตรงจุดนี้จุดนี้เนี่ยยังไม่ต้องรีบเข้าซื้อนะครับ เพราะจริงๆแล้วลักษณะนิสัยของทองในช่วงที่จะมีการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยจะโดนทุบลงเยอะๆถ้าปรับตัวลงก็ 1,680 คือแนวรับสำคัญติดอยู่เฉลี่ยตรงนี้นะครับหรือจะเล่นเป็นมือเปล่าก็ 1,680 นะฮะในขณะที่ปรับตัวขึ้นไปแนวต้านสำคัญ 1,819 และ 1,834 เล่นสั้น 2 จุดดังกล่าวทยอยออกลดความเสี่ยงกันบ้างครับในส่วนของราคาทองคำโลก ฝั่งราคาทองคำในประเทศนะฮะตอนนี้เริ่มจะไม่มองแถวๆ 27,500 เสียแล้วครับเพราะว่าจริงๆถ้าทุบลงมาเนี่ยมันลงมาลึกเลยคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแนว 26,500 ต่างหากนะครับอันนี้เราเตรียมไว้สักหน่อยในส่วนการเป็นเฉลี่ยเป็นไม้แรกก็ได้หรือเฉลี่ยไม้ที่2แต่ในทางกลับกันครับถ้านโยบายการเงินเป็นใจให้กับราคาทองคือเขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อแก้เงินเฟ้อธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะมีโอกาสพุ่งโซนในการขายเอาสั้นๆก่อนเลยเนี่ยก็คือ 28,500 จากที่ถือเล่นสั้นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ได้ เอาใช้คำว่าบวกบวกกันแล้วแต่แบบแล้วแต่คนจะไปตั้งกันเอา600 700 800 กับ 28,000 เนี่ยดังที่กล่าวมาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ดีที่สุดแต่กลยุทธ์คืออะไรถ้าติดอยู่ตรงนี้1ไม้นะครับไม้ที่2เราเฉลี่ย 26,500 ลึกหน่อยเพราะนโยบายการเงินเนี่ยมันจะทำให้ราคาที่ผันผวนมากนะแค่ผันผวนนะครับอาจจะกลับมาที่จุดเดิมก็ได้แต่การลงมาลึกๆแบบนี้มันก็เหมือนเป็นของถูกที่เราจะหาซื้อได้นั่นคือการเฉลี่ยแต่ในขณะที่เดียวกันนะถ้าไม่ลงมานะครับไล่ราคากันต่อมีอยู่1ไม้อยู่ในมือก็เล็งไปขายข้างบนแหละครับ range ในการขายก็อย่างน้อยที่สุดนะถ้าเป็น Fibonacci อยู่ที่ 28,750 ตามลำดับครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้สวัสดีครับ